ดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง 8 โมงเช้าจ้ะ เบิ่งดู ขาวๆ นี่ หิมะตกจ้ะ ลูกแล้ว แล้ว แล้ว เอา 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 เออ นะ ฟากริกไปตัดกันจ้ะ เพิ่น ไป มา มา ไอ้โอกุดไปแล้วจ้ะ มาแล้วลูก โอ้ย พี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ย่ำแย่ หิมะตกพี่น้อง ไป กูเด้อ ไปเด้อมา หิมะตก มันตกค่อยๆ เลยล่ะ ตกแบบหลายเติบเลยแหละ มื้ออื่นก็สิตกอีกคือใดบุ ปาสแตงว่ะ เดี๋ยว มันเด้อ ต้นไม้กำลังสิออกดอก หิมะตกใส่เพิ่นจ้ะ อากาศเป็นแบบนี้ เห็ดจะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดจะเป็นยังไงบ้างเนาะ จะหลายหรือว่าจะบ่มีเนาะปีนี้ แต่เห็ดมันปูน่ะมีอยู่แล้วจ้ะ แต่ว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ สิมีคือปีที่แล้วบ่บุ พ่อใหญ่ก็ไปธุระ ติ๊กก็เลยได้มาส่งลูกจ้ะ โอ๊ย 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 ตกใจหมดเลย มา พ่อใหญ่เอารถไปอัน ฮะ
Jeg ringte i går.
Ja.
Så du kom til dette.
โอเค
Men jeg døde sånn at jeg kan pigge etter meg sjøl.
สวัสดีครับหรือยัง
Jeg slipper deg.
สวัสดีครับคุณลุงป้า
Så kommer du bare gline på butikken, så.
โอเค สวัสดีครับคุณลุงป้าด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม
Men jeg
ไปจ้ะ เดี๋ยวติ๊กไปส่งลูกกันนะคะเนาะ ไปส่งเด็กๆ ก่อนเด้อ ฮะ มารอแล้วสองสหายจ้ะ หลังจากที่ไปส่งมันหลุดกลับมา น้องแมวแมวก็ตามมาจ้ะ มา ไปกลับบ้านกันลูก ไป กลับบ้านกันเด้อ มาเถอะนะ ไปกันดี กลับบ้านกันดีกว่า น้องแมวกลัวนกจ้ะ เมื่อกี้นกจะมาจิกเพิ่นจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ มาจ้ะ กินตำ อันนี้ตำมั่วตำซั่วของตีค่ะ หอยที่เก็บมานะจ๊ะเนาะ มีหอยแมงภู่หอย ข้างทะเลค่ะ หอยคันไถเนาะพี่น้องบอกดี หอยจูบจ้ะ มาค่ะ กินข้าวนำตีค่ะพี่น้อง เมนูง่ายๆค่ะมื้อนี้ อันนี้ตำซั่วตำซั่วตำปลานะคะ ตีใส่ผักขมไปนำจ้ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ผักขม ใส่ กุ้งจ้ะ ใส่ผัก อะไรนะถั่วงอกเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมากินนำกันค่ะ หอยกะตัวบ่ใหญ่ค่ะ แต่ว่าก็กินแซ่บอยู่ มันบ่มีมุกบ่มีทรายเนาะจ้ะ ถึงตัวไม่ใหญ่แต่ก็กินแซ่บ ตัวมันจะประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ว่าสิเก็บมาแช่แข็งกะ ดีว่าเมื่อวานไป เก็บผักแล้วนะคะ พี่เพิ่นมากินข้าวนำเนาะก็เลยเอาไปสู่กันกินจ้ะ อุ๊ยตัวหอยหัวหอย น้อยนึงจ้ะ พ่อใหญ่บ่อยู่คือเราจ้ะพ่อใหญ่เอารถไป เฮ็ดไปเขา ไปเอาใบไอ้ขับรถเทรลเลอร์จ้ะ มื้ออื่นก็สิไปอีก ช่วงนี้เราก็บ่เราก็ยุ่งๆเนาะ ลูกชายก็ไปโรงเรียนกันหมดแล้วจ้ะ เมื่อวานน่ะมันหยุดบ่ได้ไปเพิ่นมีไอก็เลยบ่ให้ไปเนาะจ้ะ มาค่ะมา แกะซ้ำนี่สักก่อนค่ะ ผักสลัดของเฮาค่ะไม่ซ้ำนี่เนาะ ชิมดูว่าจะเป็นยังไง ชิมแล้วล่ะค่ะแต่ว่า แซ่บอยู่พี่น้อง อ่าฮะ ชิมน้ำจิ้ม นี่ก็ผัก ผักกาดขมที่กะลวกแล้วก็ใส่ไปนำกันไปเลยจ้ะ แซ่บอยู่จ้ะพี่น้อง ลวกแล้วก็ตำจ้ะ แซ่บอยู่เด้อ เส้นเป็นเหนียวเหนียวจ้ะ หอยจูบน้อยๆ อยู่จ้ะ เก็บมาแล้วก็บ่ถิ่มเลยจ้ะ เก็บเพิ่นมาแล้วเราก็ต้องกินเนาะ ปู อีปูติกะ จะมาดองน้ำปลาจ้ะ ไว้ใส่ส้มตำเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ตีจะไปขุดเอาฟันสิงโตนะคะ มาลวกส่องแช่แข็งไว้จ้ะ เวลาอยากกินกะเดี๋ยวมีกินค่ะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเพิ่นอ่อนแม่จ้ะ เพิ่นแบบว่ากำลังกินแซ่บนะ บ่ได้ขมปานใด พี่น้องยังกินข้าวนอกจ้ะ มาเด้อค่ะ มาเด้อกินตีค่ะ ก็อยากตะหมู่ว่างเลยจ้ะ ว่าป้าก้อย หลังจากกินบ้านป้าก้อยมา โทรคุยกันอีกรอบนึง อยาก ว่าซั่นว่า ป้าก้อยว่า เอ้า เพิ่งจะกินมาไม่ใช่เหรอ ว่าซั่นว่า มันอยากไหมจ้ะ ป้าก้อยแล้วก็บ่มีแฮงโตจ้ะพี่น้อง เฮ็ดงานแล้วก็ยืนนะคะ เฮ็ดงานร้านอาหารเนาะ ก็สิยืนเฮ็ดงานตลอดเวลาสิค่ะ มันก็เฮ็ดให้เฮาแบบล้าเนาะ ปวดเมื่อย ไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ตีก็ขอตัวลาพี่น้องเข้าไปก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจะเอาคลิปกินนี่ค่ะ ไปร่วมกันกับคลิปไปส่งเด็กน้อยยามมื้อเช้านะคะ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศยามมื้อเช้านำค่ะ คลิปนี้จะขอตัวนะคะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย